เฮ้ย ปักเข็มลงไปแบบนั้นมันจะไม่เป็นอะไรหรอ
ได้สิ ฝังเข็มรักษาได้หลายโรคเลยนะ อยากรู้ไหมคะ ฝังเข็มรักษาโรคอะไรได้บ้าง เรามาหาคำตอบกันค่ะ ทฤษฎีแพทย์แผนจีนกล่าวว่าในร่างกายของคนเรานั้น มีเลือดและลมปราณไหลหมุนเวียนไปตามเส้นลมปราณต่างๆ ที่กระจายอยู่ทั่วร่างกาย เป็นพลังงานผลักดันให้อวัยวะต่างๆ ภายในร่างกายของเราเคลื่อนไหวทำงานได้ และทำงานประสานสอดคล้องกันได้ดี ร่างกายของคนเราจึงสามารถปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างปกติ แต่เมื่อใดที่มีปัจจัยก่อให้เกิดโรคไม่ว่าจะเป็นปัจจัยภายนอก ที่แพทย์จีนเรียกว่าเสียชี่ เช่น ลม ไฟ ความร้อน ความเย็น ความชื้น หรือความแห้ง หรือปัจจัยภายในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ที่ผิดปกติหรือไม่คงที่ อาหารการกิน การทำงานหนักมากเกินไป หรืออายุที่เพิ่มมากขึ้น ทำให้การไหลเวียนของเลือดและลมปราณผิดปกติ อวัยวะภายในร่างกายของเราจึงทำงานผิดปกติไปด้วย นั่นจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมคนเราถึงเกิดอาการเจ็บป่วยขึ้น องค์การอนามัยโลกเองให้การยอมรับว่าการฝังเข็มสามารถรักษาได้หลายโรค ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอาการออฟฟิศซินโดรม ปวดคอบ่าไหล่ โรคพาร์กินสัน โรคเครียด กรดไหลย้อน โรควิตกกังวล หรือแม้กระทั่งโรคภูมิแพ้เอง
ทุกคนอาจจะสงสัยนะคะว่าการฝังเข็มสามารถรักษาคู่กับกายภาพหรือว่าแพทย์แผนไทยได้หรือไม่คำตอบคือได้นะคะ ซึ่งขอยกตัวอย่างในกลุ่มอาการของโรคออฟฟิศซินโดรมนะคะ เครื่อง พี เอ็ม เอส นะคะจะช่วยในเรื่องของการรักษากล้ามเนื้อชั้นลึกได้ดีค่ะ แล้วก็สามารถรักษาได้ที่บริเวณกว้างนะคะ จึงเป็นการคลายกล้ามเนื้อเบื้องต้นได้ดีค่ะ นอกจากนั้นยังเป็นการลดหรือว่าหลีกเลี่ยงอาการระบมหลังการรักษาได้ด้วยค่ะ ต่อมานะคะ การรักษาทางแพทย์แผนไทยนะคะ ก็คือการรักษานวดกดจุดนะคะ การนวดกดจุดนะคะ จะเป็นการรักษากล้ามเนื้อเฉพาะบริเวณค่ะ จะมีความแม่นยำและลงได้อย่างตรงจุดค่ะ ในส่วนของการฝังเข็มจากแพทย์แผนจีนนะคะ นอกเหนือจากการที่จะช่วยทำให้เลือดลมนะคะ ไหลเวียนดีนะคะ หรือในทางแพทย์แผนจีนเรียกว่าลมปราณนั่นเองนะคะ ยังทำให้กล้ามเนื้อนะคะ หรือว่าใยกล้ามเนื้อมัดเล็กๆนะคะ ที่มีการหดเกร็งหรือว่าแข็งตัวอยู่คลายลงได้นั่นเองค่ะ เมื่อเรานำทั้งสามสารนี้นะคะ มารักษาแบบบูรณาการนะคะ ก็จะทำให้อาการปวดนะคะ ลดลงอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
สำหรับวันนี้เพื่อนๆก็ได้ทราบแล้วนะคะว่าการฝังเข็มรักษาโรคได้ยังไงสำหรับใครที่สนใจการรักษาทั้งสามศาสตร์สามารถเข้ามาตรวจประเมินอาการและรับการรักษาได้ที่ Refreshy Clinic สาขาขอนแก่นนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ